มาดูที่เทครับ
ดูทางครับดูทาง
ดูทางครับ
มันโหดขนาดไหนครับ
นี่ครับ ดูครับดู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  สอบผมเขอมาแล้วมันลมอยู่นี่แหละผมเลยเท่เลย ถอยเข้ามาลมเลยผมสอบ หน้ามันขังไหม
บอกว่าหยังเนี่ย
โอ้
ห้องไว้แล้ว
โอ้กูติเทพแห้งแล้วแม่ว่าหันแม่
<laughs> บันนี้สิล่มจะอยู่พุ่นละบันตาดาบักจอพุ่นละ
กูติเทพได้ว่าหัน
มันฆ่าไส้สิ
ไม่ใช่ฮีโน่ห้ามทำนะครับ
เออฮีโน่เราจะไปซื้อข้าวขางเราเศร้าเลย
โอ้กล้ากล้ากล้าเนี่ย
กันแลนไปกันไร สายบืนนะ มาครับมาครับ
ไม่ใช่ฮีโน่ห้ามเล่นนะครับ
แตกเดี๋ยวมึงไง
<laughs>
คุณแค่นี้อันบ้านเอามาใกล้เลยนะมาใกล้รถนะมันดี
โอ้ยเจ้าภาพเขาว่าต้มไก่ต้ม
โอ
ไก่กินเลย้เอาเคียงอะไร
ยข้าวยอมเงาคือกันครับเดี๋ยวเมียนั่นละ
เอาใส่ฟังทีด้วง
เอาเมียบอกขาหมูก็บ่เอาว่าไปกินน้ำหมู
ดินขาดแล้วนะดินนี่
เขียนแม่ง
แน่เนาะ
ตัวเดียวกันยากว่า
สิคนกบคนเขียดมันนี่แม่
ตัวไหน
เป็น ตาจิ เห็นว่าการ
เหลือ เหลือเจ้านี้เจ้าเดียวครับที่ลงครับสิบเที่ยว เจ้าของที่ เจ้าของที่ให้ดินไปขายครับเขาเอาสิบเที่ยว อ้าวสิบล้อแม่งสิบล้อโอ้โห เอาไปลงให้สองเที่ยวแล้วพ่อเอาสิบล้อใส่เองเนาะ โอ้
เจ้าบอกว่าหยังลูกเดี๋ยว มันศูนย์เดี๋ยวว่ามันจะได้คลิปแล้วนะ
ถ่าถ่าผู้ท้ายทำอยู่เนาะ เบาเบาเบามา ครับ ฮีโน่ ฮีโน่ตัวแรงตัวแรง เออ นี่ ไม่ใช่ฮีโน่ห้ามทำนะครับ โอ้แรงจริงๆฮีโน่ โอ้แบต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  เดี๋ยว ไม่ทางแบตไม่ทางแบต ดีครับไม่เป็นไร อ้าว มันหนักมันหนักโอ้ย อีโน่แอบมีสาว โอ้ สุดโหดเลย โอ้โห โอ้โห
หาไม้มาลงอีกแม่ตาเอ้ย หาไม้มาลงอีกนั่นงัดโทษนั่น
โอ้ยโคตรโหดโคตรโหด
คุณเดียให้นี่ไปได้ตัวละ
นั่นนั่น ฮะ
มามาชิวต่อมามามา
ใช่
ฮะ
เอาอันนั้นเออเอานั่นเออเอาออกมาในบ้านเอาออกมาอีกว่าอย่าเพราะว่านี่ดึงตัวนี้มาอีก
เออมันไม่ไล่ปุ่นเรียบร้อย
ดึงตัวนี้มาอีก นี่ตัวนี้ต่อไปนี่นี่เอาตัวนี้ออกมาห้องนี่
รอบเดียวนี่จำดิ
ไปที่โรบคอปสิเนี่ย
เอาเอาแผ่นมาใส่อีก
ทำในแล้วมันทำมันน้อยจังหวะแล้วมันก็
โอ้ย
โอ้โรบคอปไปดอก
เอามาใส่อีกอันมุ้งนั่นแม่เอามาใส่เนี่ยมองรถน้ำข้างในบ้านเนี่ยมุ้งมันเลย เจ้ามัน
ไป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 มามา
ใส่เสียงคนนั้นได้โดนฟื้นเจ้าคนนั้นแม่
เอาสิบ่ได้วันได้ที่เดือน
ไม่สิว่ามันได้บ่
นั่นน่ะเอาโดนฟื้นคนนั้นแม่ตา
ไอ้มันหักไปไม่ได้หรอกครับเพราะหนาล้มนี่ถือข้างหัวครับ
มันนั่นเอ็นนี่มัน
มันสิดสิดมาผีไม่ได้เลย
บ่ได้ไปหันนี่
ขันจีวันยังสิว่าจริง
งานครับนาล้มนาล้มนี่ต่ำนะครับ
ตาตากันนั้น
บวกไปถางก็บ่ได้แล้วผมมีค่าบวกก็มาได้อยู่นั่นแหล้ว
ฮะ
กันว่าค่าบวกนั่นวะเตีย
บอกว่าดินถมจะรถนึงก็ควมเลยแต่นี่
โอ้ความกระล่มครับ
นี่นี่เอาแผ่นนี่ใส่อีกแน่นี่นี่ เอาไปยัดใส่รถ
ข้ามันก็เปียงเถอะวะ
นะครับ ใช่รอบโรบครับนะครับเอามาลงให้สองเที่ยวพ่อพ่อสิบล้อมาใส่เองเลย
แล้วอันสองที่
อยากได้
สองสิบล้อมานะ
ได้เท่าไหร่
ยังสองร้อยกว่าบาทยัง
เก่าสิมาของเก่านี่เที่ยวมานี่ของเก่านี่เตี้ย
สองเที่ยว
นี่แม่เอาใส่มันน่ะมันสิเลิกแล้วก็เสียมันนี่ก็ดิ
แต่ยังว่านั่นละ
คุณแผ่นนี้ใหญ่ๆน่ะมันใส่รถมันสิเลิกก็เก่า
โอ้เจ็บปวดหัวกันบาดนี่
นะ
แรงแรงอยู่
เอาเอาแผ่นนั้นลงมาอีกตาเอ้ย
ก็บอกมันไปปล่อยนะ
อีหยัง
หวดน้อยนะ
ดีนะผมขอมาชิวแรกอ่ะ
วันยังอยู่อะไร
มันไม่ได้ครับ โอ้แรงจริงๆ เออ มันแรงจริงๆโลครับ โอ้
ไม่ดีหรือว่า
ไม่เกือบซัวแบตปะ
ฮะ
เกือบซัวแบต
แตก
มันมัน บ่ถือ ครับ เจ้าคุณปู่ลงไปแล้วครับ มาครับท่านผู้ชมมาดูโรบคอปอีกรอบครับ ถึงคิวโรบคอปแล้วครับ งานปากบ่อครับไม่ไกลครับ เอามาลงให้เจ้าของดิน สิบเที่ยวครับ แดดก็ร้อน เลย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 เออ เลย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  โอ้ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้ เลยเลย โอ้โหดจริงๆเลยครับ
เขามีผู้ตามยังปล่อยเงินงัดที่ดินลงมาเนาะ
อืมครับ
งัดเป็นออกไปแล้วเดี๋ยวนี้ได้ตายเลย
เออ อืมไม่แล้วมันดีรถอ่ะ
เออเอาออกนั่งมาเนี่ย
ถ้าเรามันมันมองลมมากก็เต้า
เออโอ้ย
งัดออกไปซะ
เออติดลงนี่ละบัดนี้
เอาละครับมันมันนั่นนี่แหละครับ
ฮะมันมันถึงมองลมน่ะแม่นบ่
เอาไม่เอาแล้วครับ แม่นครับ
หลังจากตัวนี้งัดออกแล้วตา
มัน
นี่หาเที่ยวแล้วเด้อ
มันดีรถเขา เอาอันเที่ยว
ฮะเอาสี
นี่ครับ
เหลืออีกห้าถ้าเข้ากับเตือนมาที่
เอามาใส่ที่หาก็เอาเสียใส่ก่อน
เป็นหาเนี่ย
ไอ้นี่หาเที่ยว คนละมาจกไหนนี่มันอีกเกิน
มีมัวอีกละติ
มาจกอีกบรรลุนบุญละ
นี่มันมันแห้งแห้งถมเต็มเลยครับนี่
นะเออ
ฮะ
นี่มันถมเต็มเลยนี่
เออแล้วว่าแล้ว
อีกผมอีก
เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเพิ่งขังมันนั่นล่มครับ
ว่าคือห้องน้ำรักได้คุ้มวางไว้คนเดียวว่า
น้ำมันหอกกระบอก
ต้องไปเหยียบเพราะอะไรเนี่ย
ว่าสิว่าให้น้ำมันไหลลงมาไล่นี่
เดี๋ยวเอาใส่เอา
ครับ
แม่นี่มันมันขี้หมูมันสิไหลใส่เขาแล้ว
นี่ละ
เรื่องมันก็สิได้กลมอยู่แล้วล่ะ
เอาหอยนี่กับหอยนี่กับชิมูกับมาเลยครับหอยนี่
บ่ขี้หมูเจ้าของนี่เด้
โอ้ มันเป็นปุ๋ยเลยครับ
อุ้ยโยมมันมันเพิ่นว่าเขาน้ำขี้หมูมันบ่ดีเนาะ
มันเป็นหงอมันเป็นหลอกมันเป็นหงอก็ดี
เอาใส่ไปโลด
เอาเอาออกตามัน
เอาออกเลย
ครับครับมันนั่นวิท
มันอยู่เลย
บัดนี้มันสิบ่ได้มายืนหอดปีดอกตานี่เด็กแผ่นหนึ่งมันไม่เห็น
ครับ มันสิสัวแบตสัวทางน้ำมันเขา
นี่นี่ตาตา
งัดงัดงัด
ตามาเอากันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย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 
มา
นี่ญี่ปุ่นเสียงถอยญี่ปุ่นด้วย
ว่ารถมาเด็กไป
มารับชมแล้วครับ ดูภาพครับว่ามันโหดขนาดไหนครับ เออ
โอ้โหกว่ากันวัด บ่ บัดรุ่น
อืม สิบล้อมาเอาดินนะครับไปดูสิบล้อนะครับ
สามเอ็ม
ตัวนี้เป็นซูโม่
อืม
จะเป็นสามเอ็ม
สามเอ็มแล้วก็เราเป็นกันสิงไฮเทค
บอกอีหน่าไง
หมอ
เป็นสมเป็นสมองเงิน
หมอเงิน
ว่าไปเกียรติบัตรให้เพิ่นนะ
อ๋อ
เพิ่นบอกเกียรติให้เพิ่นให้บัตรสามของ
สิบล้อซูโม่ครับหาดูได้ยากครับ
ไอ้เนี่ย
กะทิตัวเดียวกัน เบิด
หัว แกมัน มีเบียดมันไหนละ
จากตัวนี้ขึ้นไป
มาดูครับ
หาสองหกกะทิตัวเดียวกัน
สวยๆเลยครับ กระบะทรงชลบุรีละมั้งนี่
โอ้ยดินแล้วเราใจหายแล้วตบขางรถเลย
<laughs>
มันบ่เป็นเตรียมไงแล้วโอ้ยมีอะไร
เอากัน ขั้นหน่อยมันตักกันสูงเลย
แต่ว่ามันบ่ไกลนี่ละ เอา กินไส้มันมึนนะหันนะมึน
เอาถือตัวใหญ่พอด อ่าครับ เก่า รุ่นเก่าๆเลยยังวัยรุ่นครับ เก่ายังแจ๋วอยู่ครับ ซูโม่ มาดูหน้ารถกันครับ โอ้ ที่ปล่อยฟังอะไรกันนะ ไปไป นี่ครับ แรงยังดีครับ เก่าแต่แรงแรง คลิปนี้ก็ ส่งท้ายด้วย ซูโม่นะครับ